สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เจ็ดเมษายน นี่ เห็นไหมอะไร รังผึ้ง จะพามากินผึ้งนะครับ วันนี้จะพามากินผึ้ง แล้วก็จะพามาดูผึ้งที่เลี้ยง พร้อมกับความหมายของคำว่าผึ้งเลี้ยงด้วยนะครับ พามากินด้วย กินก่อนได้ไหม อยู่ใกล้แล้วหิวพามากิน อืม เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน คือจะพามากินผึ้ง แล้วเดี๋ยวพาไปดูผึ้ง แล้วก็จะบอกความหมายของคำว่าผึ้งเลี้ยง เราเอาน้ำหวานเข้าไปใกล้มันไม่ได้นะ เอาออกก่อน ถ้าเราเอาถือน้ำหวานเมื่อกี้เข้าไปใกล้มันนะ มันจะกัดเรา มันจะคิดว่าเราเป็นอาหาร ไปดูกัน ไปดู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  เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะ พามาดูครับ พามาดู เดี๋ยวผมจะ <laughs> ผมส่งกล้องเข้าไป ผมไม่เข้าไปนะ ส่งมือถือเข้าไปแทน มันจะต่อยผม มันจะได้กลิ่นน้ำหวานที่ผม มันจะมาต่อยมากินผม คุณได้ยินเสียงผึ้งไหมเอาเข้าไปเข้าไปอ้ายเห็นไหมเห็นผึ้งไหม เห็นไหม กลัวไหม กลัวไหม อ่ากลัวผึ้งต่อยคุณไหม ไม่ต่อยผมหรอก มันจะต่อยคุณนั่นแหละ เพราะว่าผมส่งคุณเข้าไปไง ส่วนลำไย มันก็เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งที่กิน กินเกสรลำไย นี่ลูกลำไยของฉัน โคตรนานอ่ะ เดี๋ยวถ้าใครซื้อลำไยแล้วต่อราคานะ จริง จะหวดให้น่องลายเลย มันโคตรนานนะเฮ้ย ลำไยอ่ะ คุณเคยซื้อกินคุณรู้ไหมว่ามัน เจ็ดแปดเดือนนะครับ นี่ ลำไย ต้นนู้นโดดดกมาก แล้วก็มีมังคุด แล้วก็เลี้ยงผึ้งไว้ เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมคุณเห็นผึ้งใช่ไหมโอเค เราออกมาไกลมันละ <laughs> มากินผึ้งต่อ กลับมากลับมา กินผึ้ง ต้องอยู่ไกลมันหน่อยนะ เมื่อกี้ถ้าถืออุ๊ยมันมาแล้วเนี่ย มันมาตามผมมาแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะกัด มันไม่ต่อยหรอกนะ ผึ้งเลี้ยงไม่ต่อยแล้วฮะ อืม มีมดด้วย <laughs> มดส้มอ่ะ ไอ้มด มดต้นไม้อ่ะ ผมเรียกมันว่ามดส้ม กินไปบอกไป ผึ้งเลี้ยง เนี่ยผึ้งเลี้ยง หวานมาก ผมจะเป็นเบาหวานป่าวะ อืม คำว่าผึ้งเลี้ยงไม่ได้ให้อะไรมันกินนะครับ แค่หารังมาให้มันอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ไปกินเกสรดอกไม้เกสรหญ้าเกสรพืช ผึ้งพวกนี้หากินไกลประมาณ สามถึงห้า กิโลนะครับ มันไม่ได้กินที่นี่คุณเห็นที่นี่แห้งแล้งไม่มีอะไรกินไหม ไหมที่มันอยู่ มันก็ไปหากินประมาณสามกิโล หวาน ดอกลำไยอ่ะ โคตรหอมอ่ะ หอมดอกลำไยเหมือนกินลำไยตอนเนี้ยอร่อย ถ้าคุณได้ยินว่าผึ้งเลี้ยงผึ้งเลี้ยง มีน้ำตาลให้ผึ้งจริงนะครับ มีน้ำตาลที่ให้ผึ้ง แต่แพงมาก ไม่ค่อยมีนิยมใครเอามาให้ผึ้งกินเพราะมันแพงแล้วก็ ผึ้งกินน้ำตาลเทียมพวกนั้นอ่ะ ไม่ได้น้ำหวานนะครับมันกินเพื่อประทังชีวิตเฉยๆถ้าบอกว่า ผึ้งเลี้ยงผึ้งเลี้ยง มีแต่ผึ้งพวกนั้นไม่ให้น้ำหวานครับ เขาจะให้น้ำตาลเทียมมันเพื่อประทังชีวิตผึ้งเพื่อให้ผึ้งอยู่ได้ในช่วงหน้าแล้งหรือว่าช่วงที่ไม่มีอาหาร แต่ถ้าน้ำผึ้งปลอมจะอีกแบบนะ ถ้าคุณไปถามว่าน้ำผึ้งอะไรบอกน้ำผึ้งเลี้ยงเนี่ยกินได้อร่อย ผมเลี้ยงมันกิน มันก็ไปหากินเองแค่หารังให้มันอยู่ เห็นไหมไหนวะชี้มือไม่ถูกมีหลายรังนะ ก็อยู่รอบๆ ใต้ถุนบ้านก็มี มีอยู่ทั่ว หวาน ถ้าถ้าผมตายอ่ะคุณมาดูผมนะผมเป็นเบาหวานตาย น้ำหวานน้ำผึ้ง หวานมากแต่อร่อยอ่ะ มันก็จะเป็นเกสรดอกไม้ตามฤดูกาลนะ ผมปลูกลำไยก็จะเป็นเกสรลำไย แล้วผมก็ปลูกอย่างอื่นให้มันกินด้วย อืมมันชอบกินดอกทานตะวันมันชอบกิน เอ่ออะไรกัน หญ้ามายาลาบอ่ะ ไอ้หญ้าที่เป็นหนามๆที่เราเวลาเราไปโดนมันแล้วใบมันใบมันหุบอ่ะ อันนั้นมันก็ชอบกินนะ ก็อร่อยดี แต่ถ้าดอกยางพารา ถ้ามันกินดอกยางพารามารสชาติจะเปรี้ยวๆนะ แล้วก็มีกินรังหนึ่งผมกินไปรังหนึ่งวันก่อน ไม่รู้ไปกินดอกอะไรมามันออกเปรี้ยวน่าจะกินไอ้พวกดอก ดอกอินทรีย์อ่ะต้นใหญ่ๆที่อยู่ในป่าที่สีสีเหลืองๆอ่ะ ออกเปรี้ยวๆดังนั้นถ้าคุณไปกินน้ำหวานไปเจอน้ำผึ้งแล้วเขาบอกว่าผึ้งเลี้ยงนะ ไม่ต้องตกใจนะ ก็ก็แค่นี้ไม่ได้ทำอะไรกับมันแค่คำว่าผึ้งเลี้ยงก็คือหาบ้านให้มันอยู่ แล้วเดี๋ยวมันก็ไปหากินของมันเอง เราไม่ได้เอาอะไรมาเลี้ยงมันนะครับเพราะว่าไอ้ของที่เลี้ยงมันจริงๆมีแต่แพงมากน้ำตาลเทียมอ่ะ แพงแล้วก็ ถ้าใครจะให้น้ำตาลเทียมก็คือ ไม่ได้ให้เพื่อมันเพื่อไม่ได้ให้เพื่อให้มันสร้างน้ำหวานให้เพื่อประทังชีวิตมันเฉยๆ อร่อย ไม่รู้จะบรรยายไง เอาว่า ปีนี้ติดจองหมดแล้วนะน้ำผึ้งอ่ะ แต่ปีหน้าเริ่มจองเลย เดี๋ยวจด นะ ใครจะกินอ่ะ ไม่ต้องมาที่สวน ไม่ต้องมา เดี๋ยวจัดไปให้ <laughs> เลี้ยงก็ได้นะ เดี๋ยวใครอยากเลี้ยงก็บอกให้ บอกวิธีให้ ไม่ยากหรอก ยากที่ไหน มันมาเอง มันมา มันอยู่ในธรรมชาติของมัน แต่ว่ามันไม่มีที่อยู่แล้วไง ป่าเอยโพรงไม้อะไรพวกนี้มันไม่มีที่อยู่ เราสร้างที่อยู่ให้มันแล้วมันก็มากันเอง นี่มาเองนะ มาเองทั้งหมดเลย นู่นอีก ข้างหน้านู่นอีกนะ แล้วก็รอบๆอยู่ในสวนยางอีก พอถึงพอถึงฤดูมันก็มากัน แต่ถ้าคุณกินน้ำหวานมันไม่ทัน เดี๋ยวมันก็ไปนะ <laughs> มันก็ไป คนอื่นเขาจะจะตีผึ้งกันนะ ผมผมไม่ตีนะ ก็ไม่ตี ก็รอให้มันไป พอพอมันไปแล้วมันก็จะเหลือน้ำหวาน นิดหน่อยแล้วก็เอาส่วนนั้นมากิน นะครับ ก็ก็ไม่ได้ตีมัน หรือถ้าจะตี ผึ้งเลี้ยงเนี่ยสามารถย้ายรังได้ ย้ายตัวมันไปไว้อีกกล่องหนึ่งก่อน ย้ายตัวย้ายลูกย้ายหลานมันไปไว้อีกกล่องหนึ่ง และไอ้กล่องนี้ก็เหลือเฉพาะน้ำหวานเราก็เอาน้ำหวานมากิน มันก็ไม่ต้องไปที่อื่น มันก็มีที่อยู่ใหม่ให้มันแล้ว เราสร้างที่อยู่ใหม่ไว้ให้มัน โอเคไหม ร้อน ร้อนในเปล่าวะ <laughs> กินน้ำผึ้งไปหน่อยนึง ที่เหงื่อออกนี่นี่คือร้อนแดดหรือร้อนในวะ โอเค เออมีเดี๋ยว จะบอกว่ามันออกพร้อมมะไฟเลย มะไฟมะม่วง เดือนห้าใช่ไหมมะไฟออกมะม่วงออกผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าพอดี นี่ปีหน้านะปีหน้าถ้าเดือนเมษา คุณมาเที่ยวสวนผมได้นะก็มันมีน้ำผึ้งเดือนห้าให้กิน กินจากรังเลย แต่คุณต้องไปจับมันเอาเองนะไปไปตีมันเอาเองไปจัดการมันเอาเองนะ ผมไม่กล้าเข้าไปกลัวมันต่อย โอเคนะ บ๊ายบาย